ปากดีข่าวสั้น ปากดีข่าวสั้น นักฟุตบอลคนนี้น่ากลัวเสมอ กองหน้าคนนี้โคตรน่ากลัวเสมอ กองหน้าคนนี้อยู่ทีมแมนยูทุกครั้งที่ผมเจอเขา เขาโคตรจะอันตราย ไม่ว่าจะอยู่กับลูกฟุตบอลหรือไม่อยู่ลูกฟุตบอลเชื่อไหมผมเนี่ย ไม่กล้าประมาทแม้แต่วินาทีเดียวตอนเจอกับแมนยู กองหน้าคนนี้น่ากลัวทั้งที่มีบอลและไม่มีบอล คุณไม่รู้หรอกว่าบางทีอยู่นอกสายตาเขาก็อาจจะพุ่งมาทำประตูใส่คุณได้ บางทีเขาอยู่ไกลครึ่งสนาม เขาก็สามารถยิงประตูจากครึ่งสนามก็ได้ถ้าเขาจะยิง บางทีคุณแค่ออกห่างจากเส้นกรอบประตูแป๊บเดียว เขาก็สามารถชิปฟุตบอลใส่หัวคุณข้ามหัวคุณได้แล้ว นักฟุตบอลคนนั้นคือเวย์ รูนี่คำกล่าวจากปีเตอร์เช็คยอดผู้รักษาประตูจากเชลซีและตำนานอีกหนึ่งโกลระดับโลก ปากดีก่อนเกมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ